เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 20 เมษายน คืนนี้ครับกับเกมสำคัญในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนเซบีย่าทีมอันดับ 13 ของตารางคะแนนในศึกลาลิกาสเปนด้วยเกมนัดแรกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ก่อนที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับต้องบอกว่ากองทัพปีศาจแดงของเรานะ่ะพลาดคว้าชัยชนะไปแบบเหลือเชื่อมากๆครับหลังจากที่ออกนำเซบีย่าไปก่อนถึง 2-0 และรูปเกมตลอดทั้งเกมนะครับก็เหนือกว่าทีมเยือนเซบีย่าแทบจะทุกอย่าง ซึ่งไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับเกมนัดดังกล่าวเซบีย่าก็ไม่น่าจะรอดแน่ๆแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ครับสุดท้ายแมนยูแต่ก็โดนเซบีย่าตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากจังหวะ own goal ของทั้งไตเรลมาเลเซียและก็แฮร์รี่แม็กควายครับซึ่งกับผลการแข่งในเกมสัปดาห์ก่อนนะครับก็ต้องยอมรับว่าเกมในค่ำคืนนี้กองทัพปีศาจแดงของเราก็คงจะต้องเจองานหนักอย่างแน่นอนเลยครับก่อนไปกันที่พรีวิวเกมคู่นี้นะครับเรามากันที่รายชื่อนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดบุกเยือนเซบีย่าในค่ำคืนนี้กันครับจากการคอนเฟิร์มของทางเว็บไซต์สโมสรเรามาเริ่มที่ตำแหน่งนายทวารนะครับมีด้วยกัน 3 รายประกอบไปด้วยดาบิด ดีเคอาร์แจ็คบาร์แลนด์และก็ราดิกวิทเทคกองหลังมีด้วยกัน 6 รายนะครับประกอบไปด้วยดิโอโกดาโลวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายไตเรลมาลาเซียลุคชอและก็อารอนวันบิซากากองกลางนะครับมีด้วยกัน 5 รายประกอบไปด้วยคาเซมิโร่คริสเตียนเอริกเซนเฟลดซีนันอิกบาลและก็มาเซลซาบิเซอร์ครับในตำแหน่งตัวรุกนะครับเกมนี้กองทัพปีศาจแดงได้รับข่าวดีเมื่อมาคัสแรดฟอร์ดมีชื่อติดทัพไปด้วยครับส่วนใน 6 รายนะครับก็มีแอนโทนีอีลังกาอองโตนีมาซิยานฟากุนโดเพลเลสรีเจดอนซานโชและก็วาเวกฮอสครับ เรามากันที่พรีวิวเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับเซบีย่าจากสเปนเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามรามอนซานเชสปิสควรลงสนามแข่งเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับเป็นอาร์เธอร์ดิอาสจากโปรตุเกสและผู้ตัดสินในห้อง VAR นะครับเป็นติอาโกมาตินส์จากโปรตุเกสเช่นกันครับเรามากันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่ากันก่อนสำหรับเซบีย่านะครับปัจจุบันอยู่อันดับ 13 ของตารางคะแนนลาลิกาสเปนและกับฟอร์มในช่วงหลังนะครับต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆด้วย4เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครเลยแบ่งเป็นชนะ 2 และก็เสมอ 2 โดยเฉพาะกับผลงานในเกมล่าสุดนะครับบุกไปชนะบาเลนเซียมา 2-0 และกับผลงานของเซบีย่ากับการลงสนามในบ้านในช่วง 11 เกมหลังสุดนะครับแพ้ไปแค่ 1 เกมเท่านั้นเสมอ 2 และก็ชนะไปถึง 8 เกมด้วยกันดังนั้นกับการบุกมาเยือนของทัพปีศาจแดงในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนส่วนเรื่องความพร้อมนะครับต้องบอกว่าเซบีย่านั้นพร้อมมากๆไม่มีตัวเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวแต่ก็จะมีอยู่หนึ่งรายนะครับที่ไม่สามารถลงสนามได้ก็คือปาเป้เกกองกลางชาวเซเนกัลซึ่งเซบีย่านะครับไม่ได้ใส่ชื่อลงทะเบียนในรอบน็อกเอาท์ส่วนบรรดาตัวหลักรายอื่นนะครับอย่างเช่นเอริกลาเมล่าอีวานราคิติชลูคัสโอคัมโปสหรือว่าจะเป็นกองหน้าตัวความหวังอย่างยูซุฟเอนเนสรีต่างพร้อมลงสนามเจอกับแมนยูไนเต็ดครับ เรามากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนกองทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 2-0 และกับผลงานของกองทัพปีศาจแดงในศึกยูโรป้าลีกปีนี้นะครับก็เจอทีมจากสเปนมาแล้ว 3 ทีมด้วยกัน และกับผลงานในการเยือนทั้ง 3 ทีมนั้นนะครับแมนยูไนเต็ดไม่แพ้เลยโดยแบ่งเป็นบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดัดมา 1-0 บุกไปเสมอบาร์เซโลนาจากฝูงของลาลิก้าในปัจจุบันนะครับ 2-2 และกับในเกมรอบที่ผ่านมากับการบุกไปชนะเรอัลเบติสมา 1-0 ซึ่งมาดูจากสถิติแล้วนะครับก็พอจะอุ่นใจได้กับการบุกเยือนสเปนในซีซั่นนี้ของทัพปีศาจแดง แต่ก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าฟุตบอลนั้นลูกกลมๆดังนั้นห้ามประมาทเด็ดขาดเลยครับส่วนเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับแมตช์นี้เอริค เทนฮากน่าจะขาดตัวหลักหลายรายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นราฟาเอล วาราน ลิซันโดร มาร์ติเนส อเลฮันโด กานาโช และก็สกอตต์ แม็กโทมิเนที่ยังคงเจ็บทั้งหมดครับ และอีกหนึ่งนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้นะครับคือกองกลางคนสำคัญอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าอย่างไรก็ตามครับเกมนี้เอริคนะก็ยังจะพอมีข่าวดีนะครับเมื่อสี่นักเตะตัวหลักไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวความหวังอย่างมาคัส แรดฟอร์ดที่มีชื่อในเกมนัดนี้ด้วยและอีก3รายนะครับอย่างมาเซล ซาบิเซอร์ แต่เรลมาลาเซียและก็ลุคชอที่ก็มีชื่อในเกมนัดนี้ด้วยเช่นกันครับมาที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่ากันก่อนกับแผน 4-2-3-1 นายทวารเป็นยาซินบูนูสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายเป็นมาโกสอาคูน่าแบ็กขวาเป็นกอนซาโลมอนเชลคู่เซนเตอร์นะครับมาซาวและก็ตองกี้เนนซูสองแดนกลางนะครับเป็นเนมันยากูเดลและก็เฟร์นันโด3ตัวรุกนะครับทางซ้ายเป็นโอลิเวอร์ตอเรสทางขวาเป็นลูคัสโอคัมโปสมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นอีวานราคิติชและศูนย์หน้าตัวเป้านะครับยูซุฟเอ็นเนเซรีมาที่ฝั่งคาดการณ์ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับวันนี้มาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันนายทวารเป็นดาบิด เดเคอาร์สี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์นะครับแฮร์รี่แม็กควายกับวิกตอร์ลินเดเลฟสองแดนกลางนะครับคาเซมิโร่กับเฟลดสามตัวรุกทางขวาเป็นอันโตนี่ทางซ้ายเป็นเจดอนซันโชมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นคริสเตียนเอริกเซนและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยานครับสำหรับผลสกอร์ที่คาดการณ์นะครับเกมนี้ทางฮูสกอร์ให้เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป2-1ครับ จากพรีวิวเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเรามาที่ข่าวทั่วไปของสโมสรกันบ้างเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของมาเซล ซาบิเซอร์นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าในสายตาของเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี key man หลักอยู่3คนประกอบไปด้วยบรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ดและก็ลิซันโดร มาร์ติเนสที่หากว่าไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงก็ได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับโดยมาเซล ซาบิเซอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางบิลสื่อดังของเยอรมันว่าผมอยากจะบอกว่าสภาพจิตใจต้องการชนะของทีมทีมนี้มีอยู่อย่างมหาศาลเลยนะและผมจะบอกคุณว่ามีอยู่3นักเตะที่มีความสำคัญต่อทีมอย่างมากคนแรกเลยคือแชมป์โลกของเราอย่างลิซันโดร มาร์ติเนสเขาพร้อมตายคาสนามสำหรับเขาแล้วชัยชนะคือทุกอย่างเลยล่ะเขาคือกองหลังระดับโลกในทุกมิติเขาคือผู้ชนะและก็ผู้นำตัวจริงคนที่2คือบรูโน่ แฟร์นันเดสเขามีความสำคัญมากในห้องแต่งตัวเขามีความรับผิดชอบสูงอย่างมากคนสุดท้ายคือมาคัส แรดฟอร์ดเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเราและก็แน่นอนว่าเขาเป็นกองหน้าระดับโลกด้วยหากเขาวิ่งเมื่อไหร่คุณไม่มีทางป้องกันเขาได้อย่างแน่นอน ส่วนกับเรื่องสไตล์การเล่นต้องบอกแบบนี้นะว่าฟุตบอลในเยอรมันมีความแตกต่างในแง่ของการครองบอลและมีแท็กติกมากมาย แต่ที่นี่มีการปรับเปลี่ยนสถานการณ์โดยตลอด คุณต้องมีความเร็วต่อการตอบสนอง คุณต้องฉลาดและก็ต้องตื่นตัวอยู่เสมอด้วย ผมมีสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆนะตอนที่อยู่กับไลป์ซิกตอนที่เราต้องเล่นเกมโต้กลับเร็วด้วยการแทงบอลทะลุช่องแนวรับ ซึ่งกับที่นี่ผมต้องเล่นในสไตล์เดียวกับไลป์ซิกอีกครั้ง ช่วงเวลาของผมกับไลป์ซิกน่ะเข้ากับฟุตบอลอังกฤษพอดีเลยล่ะ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอีวาน ราคิติชกองกลางตัวเก่าของเซบีย่านะครับที่ออกมาระบุว่าการที่แมนยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกมาเยือนเซบีย่าในเกมค่ำคืนนี้ มันจะไม่ใช่งานง่ายอย่างที่หลายคนคิดอย่างแน่นอนครับโดยทางอีวาน ราคิติชนะครับได้ให้สัมภาษณ์ระหว่าง Press Conference ก่อนเกมเอาไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่รู้หรอกว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างในเกมค่ำคืนนี้ แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมใหญ่ประสบการณ์แน่น คนตามก็เยอะ แต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่าที่สนามเอสตาดิโอ รามอน ซานเชส ปิสควนของเราน่ะมีแฟนบอลหนาแน่นกันมากแค่ไหน สิ่งที่แฟนบอลของเราทำนั้นเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะให้กับเราน่ะ ดาบิด เดเคอา คาเซมิโร่เคยเจอกับเรามาแล้ว ผมมั่นใจนะว่าทั้งคู่ต้องไปบอกเพื่อนร่วมทีมอย่างแน่นอนว่าต้องเจออะไรกับเราบ้างในเกมคืนนี้ แต่แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องเจองานหนักอย่างแน่นอน ผมเองก็บอกไม่ได้หรอกนะว่าเราจะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆน่ะเราจะทุ่มเทอย่างเต็มที่แน่นอนเมื่ออยู่ในสนาม และอีกอย่างนะอย่างที่ใครต่อใครทราบกันว่ารายการนี้น่ะมันเป็นรายการของเซบีย่าทีมของเรานั่นเอง
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม